สวัสดีครับเพื่อนๆสบายๆสไตล์เราครับผม วันนี้เดี๋ยวพามาดูนี่กันดีกว่า ตลาดเปิดใหม่เพื่อนๆอมูเลท Night market เนี่ยซูมให้ดู เฮ้ยตลาดอมูเลท Night market สนามพระเครื่องคลองถม2เปิดทุกวัน3 โมงถึง5 ทุ่มนะแล้วเขาจะมีนัดใหญ่วันพฤหัสเพื่อนๆเรามีโอกาสมาครั้งแรกนะ ตรงนี้คือปอกุ้งเผาอะเพื่อนๆแล้วเข้าเราเลาะทางมาจากพังนกอ่ะพันนกอ่ะตลาดพันนกตรงมา ปุ๊บแล้วก็จะมีทางเลี้ยวเข้ามา เป็นตลาดเขาเปิดร้านได้ด้วยเห็นไหมมีร้าน มีอันนี้เป็นร้านพระเครื่องให้ดูปุ๊บ เราจองตู้จองอะไรได้นะ อาตั้มวัดชัยอาทิตย์ของเราเขามาเปิดอยู่ที่นี่แล้วนะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูแล้วกันร้านพ่อนะ ให้ดูแบบ แต่ก็ต่อก็ไม่กล้าเดินไปถ่ายตามร้านเขานะเดี๋ยวให้ดูแบบกว้างๆนะ เห็นไหมเขาเป็น แบบเป็นโต๊ะ ให้วางพระ แล้วถ้าเป็นตู้อาตั้มบอกว่าเดือนละ 3,000 ถ้าเป็นโต๊ะพ่อบอกว่าไม่ได้เสียตังค์ช่วงนี้มันเป็นช่วงโปรโมชั่น นะ
ตอนนี้อยากขยันถ่าย
แหมพ่อไม่อยากถ่ายเลยนะพ่อมาเฉพาะวันพฤหัส ถ่ายอะไรอย่างนี้โอ้โห
ไม่ถ่ายเนี่ย
อ๋อพ่อเพิ่งได้หลวงพ่อกลวยมา
วางไป
เนี่ยอาตั้มมาเปิดตู้อยู่อย่างงี้ อยากให้ดูชื่อร้านอาตั้มเดี๋ยวแป๊บนึง อาตั้มไม่ได้อยู่วัดแชร์ชิดแล้วนะ เขาอยู่ร้านตรงนี้แล้ว อาตั้มชินะปุระ แหม แล้ววันนี้เขา มีอันนั้นด้วยเขามีกิจกรรม ตรงนู้นด้วย ป้าเดี๋ยว ครับพี่ ว่า ก็มีโต๊ะวางสูงให้ดู <laughs> เราก็ไม่กล้าเดินไปถ่ายไม่รู้จัก เพิ่งจะมา เขามีประกาศจับรางวัลด้วยนะเพื่อน โอเคไปก่อนเดี๋ยวไว้วันหลังมาใหม่